พูดความจริงทุกอย่างแล้วก็อยากอยากเห็นความเป็นธรรมในคดีนี้เพราะว่ามันก็มันแปลกไปหมดนะครับเพราะเราเล่นเรือเองอะไอ้เรื่องฉี่ท้ายเรือตอนแรกเราก็ไม่ได้เอะเนาะก็คิดว่าเออคนมันคิดแผลงหรือว่ารีบหรือปวดฉี่มากอะไรเงี้ยแต่พอไปจริงๆเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับผมเป็นผู้ชายขับเรือมาทั้งชีวิตนะฮะก็ต้องให้เรือจอดอยู่เสมอนะครับหรือเครื่องไม่ต้องดับก็ได้เพราะใบพัดมันไม่หมุนครับแต่ว่าคุณก็สามารถปัสสาวะได้ถ้าเป็นเช่นนั้นนะฮะแต่ว่าคดีนี้มันแปลกก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใช้มือถือถ่ายกันเองหรือให้ไปทำคอนเทนต์กันเองหรือเปล่าอันนี้บิมก็ไม่ทราบได้แต่คุณกติกมีพูดจริงๆว่ามารีวิวเรือ
อืมตอนนั้น
ครับ บีมได้รับการติดต่อจากพี่โบทีเคมาตอนประมาณห้าทุ่มไม่เกินสิบห้านาทีครับห้าทุ่มนิดหน่อย
ค่ะแล้วพี่โบพูดว่าอะไรบ้างหรือว่าตามแชทเลย
ตามแชทเลยครับแล้วเขาโทรมาฮะเพราะแบบมีคนตกน้ำผมเลยโทรกลับไปไงฮะ
อ๋อโทรมาด้วย อ๋อ
ก็บอกว่าโมตกน้ำเออเหมือนแล้วเราว่าตกไหนตกสะพานเหรอเขาบอกไม่ใช่ตกท้ายเรือ เออแล้วเราก็โอเครีบรีบไปกันกับภรรยาครับ
อืม สารที่ได้รับตอนแรกขอเล่าให้ละเอียดนิดนึงได้ไหมคะว่าพี่โบพูดว่ายังไงบ้าง
ครับ เอ่อคุณโบพูดว่าโมตกน้ำเราก็แบบโมไหนแตงโมไหนเรานึกว่าแตงโมผู้ชายเขาบอกว่าไม่แตงโมเรานี่แหละอะไรเงี้ยครับก็พูดประมาณเนี้ยว่าตกน้ำตอนประมาณห้าทุ่มกว่าบีมกับชาก็ตกใจก็รีบเออเอาเจ็ตสกีออกไปหาก็ถึงที่เกิดเหตุตรงที่เขาอ้างว่าตกน้ำตรงนั้นนะพระรามเจ็ดประมาณแบบห้าทุ่มครึ่งประมาณเนี้ยครับไม่เกินสามสิบห้านาทีคือเดินทางแป๊บเดียวมันใกล้บ้านมากโดยเจ็ตสกีครับ
ค่ะแล้วทำไมตอนนั้นเหมือนมีการบอกว่าพี่แตงโมว่ายน้ำไม่เป็น
อืมเพราะว่าตอนนั้นได้รับข่าวสารจากกติกครับว่าโมว่ายน้ำไม่เป็น
อืม
แล้วก็ตอนขับเรือตอนขับเจ็ตสกีไปเจอคนบนเรือคือเจอคุณปอเนี่ยเขาก็พูดวนๆทั้งสามครั้งว่าโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกเรือพูดอย่างเงี้ยโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกเรือพูดอย่างเงี้ยครับประมาณสองสามครั้ง
อืมพอไปถึงแล้วเจอใครบ้างคะ
ครับ ไปเจอบนเรือก็เจอคุณปอหลักๆเลยครับแล้วก็คนบนเรือประมาณแบบสองสามคนตอนนั้นตอนเขายังไม่ได้ขึ้นท่าไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเลยครับเจอตั้งแต่ตอนตอนนั้นครับ
อืมพอจำได้ไหมคะว่ามีใครบ้างไอ้สองสามคนที่เจอ
อืมตอนนั้นมืดครับบิมไม่สามารถเห็นหน้าได้ชัดเจนครับแต่อาจจะมีกระติกอยู่ในนั้น
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็มีคุณกติกมีคุณปอ
ครับนอกนั้นคนอื่นบิมไม่รู้จักไงครับบิมเลยไม่คุ้นหน้า
อ๋อแต่ว่าพอจำได้ไหมว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอีกคนนึงอ่ะ
ครับ มีผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ผมยาวอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อก็แสดงว่าต้องเป็นคุณแซน
อืมน่าจะเพราะเป็นเงามืดๆนะฮะตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นคุณแซนครับ
อืม แต่อีกแต่ผู้ชายอีกสองคนดูไม่เห็นใช่ไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ยืนยันว่าเห็นแค่สามคนนี้
บิมเห็นประมาณนี้ฮะสองสามคนสามคนประมาณนี้ฮะ
อืมแล้วเห็นโทรศัพท์ของคุณแตงโมที่โทรเข้ามา ในคุณกติกด้วย
ใช่ตอนนั้นที่บิมนั่งฮะเป็นการไปคุยกันตรงฝั่งตรงอู่เรือนะครับตอนประมาณตีหนึ่งกว่าเพราะว่าบิมเห็นเรือที่เกิดเรือเรือเรือคุณปอเนี่ย มันจอดอยู่ที่ท่า เอ็น บี ซี ตรงนั้นแล้วบิมก็เห็นเฮ้ยเขาขึ้นท่ากันแล้วนี่ก็เลยจอดเจ็ตสกีกับภรรยาแล้วก็เดินขึ้นไปตรงนั้นก็จะมีคุยกับกติกคุณโบแล้วก็คุณคิดนะครับทั้งหมดก็เป็นห้าคนมีบิมบิชาชาแล้วบิมก็เห็นโทรศัพท์เข้าอย่างเงี้ยฮะแล้วกติกก็รับสายแล้วก็มีพูดถึงโทรศัพท์โมด้วย
อืม
นิดๆหน่อยๆว่าเออโทรศัพท์โมแบบอยู่กับเขาหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็มีคนโทรมาก็คนจากบนเรือโทรมาบอกว่าอย่าอย่าพูดอะไรกับนักข่าวเดี๋ยวเขาจัดการเองก็คือคุณปอโทรมาบอกคุณกติกเพราะว่าบีมบีมก็ได้ยินตามที่บีมรับทราบอะฮะเพราะนั่งอยู่หน้างานครับ
อืม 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 พอทราบไหมคะว่าหลังจากที่พี่บีมออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ไปแล้วอะ
ครับ
เหมือนคุณบอลที่เป็นเจ้าของอู่ เอ็น บี ซี ก็ออกมาบอกว่าพี่บีมอะพูดไม่จริงระวังจะโดนคุกนะ
อืม
เห็นไหมคำคำพูดนี้
เราก็ไม่รู้ว่าจะพูดไม่จริงเพราะอะไรมันเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะฮะแล้วก็มันเอ่อคนเราไม่ติดคุกง่ายขนาดนั้นหรอกครับด้วยคำพูดอะเออฉะนั้นไอ้ที่พี่เขาพูดเราก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจครับเพราะว่าเขาก็ออกมาขอโทษ
อืม
แล้วก็เขาอาจจะทำด้วยอารมณ์หรืออะไรก็ตามเพราะเราไม่มีปัจจัยว่าจะทำให้คุณบอลเสื่อมเสียอยู่แล้วด้วยนะผมว่าเล่าตามเหตุการณ์ที่ที่ผมไปในคืนนั้นผมกับภรรยาจำได้แล้วก็มีความตั้งใจออกไปตามหาแตงโมจริงๆโดยที่ไม่ได้คิดหรือว่าตั้งข้อสงสัยหรือตั้งแง่เลยว่าเป็นการตกเรือหรือไม่หรือเป็นฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับเพราะวันนั้นก็ตั้งใจจะไปหาให้เจออ่ะอืม
อืมตกใจไหมทำไมอยู่ๆเขาถึงมากล่าวหาเราแบบ
ตกใจครับเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วงงว่าเอ๊ะทำไมเอ่อเขามี action อะไรอย่างนั้นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคนในวงการเรือรู้จักกันอยู่แล้วเขาก็แค่โทรคุยกับบีมก็ได้หรือว่าให้ใครติดต่อบีมก็ได้แต่ว่าไปไลฟ์ไปอะไรอย่างนั้นผมว่าเขาอาจจะทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ตามครับ
อืม
ครับ
วันนั้นพี่บีมเห็นเรือกี่ลำคะ
วันนั้นบีมเห็นเรือหนึ่งลำแล้วครับแล้วก็มีเจ็ตสกีสองลำครับ
เจ็ตสกีสองลำนี่คือมาตามหา
มาตามหามาช่วยหาครับตอนห้าทุ่มกว่าตอนที่เรือมีไปท่าพิบูลหนึ่งที่มีคนบนเรือไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมฮะที่กระติกขึ้นไปแล้วนั่งแท็กซี่ไปเจอกันที่อู่ เอ็น บี ซี นะบีมเห็นหมดเลยเพราะว่าบีมลอยลำอยู่ติดกับเรือเลยครับแล้วก็เริ่มเห็นเจ้าหน้าที่เริ่มมาละอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ หลังจากนั้นบีมก็หาอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็บีมเห็นเจ็ตสกีสองลำเนี่ยประกบอยู่เหมือนมาช่วยหาตรงนั้นเลย
เป็นใครสองคนนั้น
บีมบีมจำหน้าไม่ได้ครับแต่ว่าบีมก็คิดว่าเป็นรุ่นน้องของคุณปอหรือคนที่มาเที่ยวด้วยกันแต่ว่าสืบทราบตอนหลังก็คือคนที่อู่เรือนี่แหละเขาเป็นคนมาช่วยก็น่าจะคุณบอลกับพรรคพวกที่ที่มาช่วยหาครับ
อืม แล้วที่พี่บีมบอกว่ามีการเหมือนเอาเรือไปเก็บหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นบีมเห็นว่าเขามีการเอาเรือไปเก็บไปจอดที่ท่า เอ็น บี ซี บีมกับชาเนี่ยถึงจอดเจ็ตสกีขึ้นไปเพราะว่าตอนแรกอ่ะบีมเห็นเรือคุณปอละลอยลำอยู่แล้วเราขี่เจ็ตสกีหาอยู่ผมขี่ไกลไปถึงท่าน้ำนนท์เลยนะครับแต่พอบีมจะขี่ไปหาเรือคุณปออ่ะคุณปอก็สตาร์ทแล้วก็ขี่ไปคือบีมกับชาก็เลยยังคิดยังคุยกันสองคนว่าเอ้ยหรือเขาไม่อยากคุยกับเราวะตอนนี้เขาแบบตกใจอยู่หรือว่าอะไรอยู่เพราะเหมือนเขาขับหนีไปอ่ะเออเหมือนเราจะไปประกบแล้วถามไงว่าแบบเฮ้ยมันใส่โมงใส่เสื้ออะไรหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะถามรายละเอียดเพิ่มแต่ว่าเขาขี่หนีไปคือเขาไม่ได้หนีแล้วเขาอาจจะแบบเห็นแล้วไม่อยากคุยมั้งก็ไม่ทราบแต่ว่าพอเห็นอีกทีเนี่ยเรือเนี่ยกำลังจะขึ้นท่าหรือจอดอยู่ที่ท่าผมจำตรงนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าจำได้ว่าเรืออยู่ที่ท่าแน่นอนไม่งั้นผมกับชาชาคงไม่จอดเจ็ตสกีแล้วก็แล้วก็ขึ้นไปไปหาแต่ว่าก็ไม่ได้เจอพวกคุณปอแล้วเพราะ
อืม หนีไปเลย อืม ประมาณกี่โมง ประมาณกี่โมงคะพอจำได้ไหม
ตอนนั้นประมาณตีหนึ่งนิดหน่อยครับ
ตีหนึ่งคือจอดจอดเรือแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ใช่
ทีนี้อ่ะหลังจากนั้นน่ะพี่โบได้เล่าอะไรให้เราฟังหลังจากที่มีการหาร่างของพี่โมไหมคะ
ก็ก็นั่งคุยด้วยกันกับกติกมีอะไรก็ถามกติกเลยว่าแบบเออโมว่ายน้ำเป็นไหมแล้วอยู่ๆแม่เขาก็โทรมากติกบอกเฮ้ยโมแบบไม่ได้สนิทกับแม่นะหรือว่ามีพี่ชายโมบอกตั้งแต่รู้จักกับโมมายังไม่รู้เลยว่ามีพี่ชายอะไรเงี้ยครับแล้วก็บอกว่าโมว่ายน้ำไม่เป็นด้วยแล้วเขาก็นั่งแบบอุ้ยแบบอะไรเงี้ยนิดนึงแล้วก็อยู่ๆก็มีไอเดียขึ้นมาบอกเออหรือมันจะลอยไปติดข้างแบบข้างฝั่งแล้วก็ขึ้นแท็กซี่กลับบ้านไปนะอะไรเงี้ยกติกก็ยังพูดแบบสันนิษฐานแบบนี้
อืม
แต่ว่าภรรยาผมก็ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเออทำไมเขาดูแบบไม่หาเพื่อนต่อเขากลับบ้านทำไมแล้วเขาเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คุยกันสองคนนะฮะตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นคดีอุบัติเหตุหรืออะไรแต่ว่าเพราะคดีนี้มันแปลกมากๆอะครับ
อืม อืม
จน ไม่งั้นผมไม่ต้องมาที่นี่หรอกครับ <laughs> มันง่าย
แล้วประเด็นเรื่องที่เขาบอกว่ามีการรีวิวเรือพี่บีมเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อกติกพูดครับในวันนั้นก็คือเหมือนเขาคุยกันกับคุณโบแล้วผมด้วยบอกว่าเนี่ยคุณปอบอกที่บ้านว่ามารีวิวเรือแล้วก็เนี่ยมามามารีวิวเรือจริงๆเพราะว่าเรือลำนี้เหมือนจะทำเป็นเรือเที่ยวเรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่เห็นว่ามีช่างพงช่างภาพหรืออะไรคือตอน
เออเขาถ่ายกันเองเนาะวิมก็ไม่เข้าใจถ้าเรารีวิวเรือเราควรจะมีทั้งภาพหรือใช้มือถือหรือถ่ายตอนสว่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แต่เขาก็บอกว่าเขาเขาถ่ายกันเองหรือว่าเราไม่ได้ถามรายละเอียด
บีมไม่ได้ถามรายละเอียดครับบีมก็นึกว่าเขาก็ถ่ายกันเองเหมือนลงโพสต์เฉยๆอะไรเงี้ยบางทีแบบดาราลงโพสต์คนก็เอออยากไปเที่ยวเรือไปเที่ยวทริปแบบนี้อะไรเงี้ยฮะก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใช้มือถือถ่ายกันเองหรือให้ไปทำคอนเทนต์กันเองหรือเปล่าอันนี้บีมก็ไม่ทราบได้แต่คุณกติกมีพูดจริงๆว่ามารีวิวเรือ
อืมตอนนั้นเชื่อไหมคะ
ครับ บีมบีมเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนั้นคุณปอมีภรรยาเขาบอกว่าเขาคุณปอไม่ได้บอกภรรยาคุณปอออกไปเคลียร์เรื่องกับที่บ้าน กติกบอกนะฮะ อันนี้ที่บีมจำได้ทุกอย่างบีมก็มาเล่าฮะบีมไม่มี เหตุผลอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมหรืออะไรเพื่อให้มันเสียรูปคดีหรืออะไรเนาะเพราะเราก็ พูดความจริงทุกอย่างแล้วก็อยากให้อยากเห็นความเป็นธรรมในคดีนี้เพราะว่ามันก็มันแปลกไปหมดนะครับเพราะเราเล่นเรือเองอะไอ้เรื่องฉี่ท้ายเรือตอนแรกเราก็ไม่ได้เอะเนาะก็คิดว่าเออคนมันคิดแผลงหรือว่ารีบหรือปวดฉี่มากอะไรเงี้ยแต่พอไปจริงๆเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับผมเป็นผู้ชายขับเรือมาทั้งชีวิตนะฮะก็ต้องให้เรือจอดอยู่เสมอนะครับหรือเครื่องไม่ต้องดับก็ได้เพราะใบพัดมันไม่หมุนครับแต่ว่าคุณก็สามารถปัสสาวะได้ถ้าเป็นเช่นนั้นนะฮะแต่ว่ามันคดีนี้มันแปลกครับ
อย่างผ่านไปอีกวันหนึ่งหลังจากหาแล้วเรายังได้คุยกับอัปเดตกับพี่โบ
ก็ว่าชาชาครับผมก็ตอนนั้นทำงานอยู่อมรินทร์ทีวีด้วยเนาะบีมก็เอ่อไปไปไปให้ข่าวหรือพูดแล้วชาชาเนี่ยเขาดูบีมอยู่เขายังส่งมาหาบีมเลยเอ้ยทำไมไม่บอกให้พี่โบบอกกติกว่าแตงโมใส่ชุดอะไรจะได้ประกาศหาก็เลยเป็นแชทที่คุณโบคุยกับกติกว่าโมมันใส่ชุดอะไรที่เป็นรูปแล้วให้นักข่าวและประชาชนทุกคนช่วยตามหาหรือว่าถ้าเห็นเห็นน้องหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้อันนี้ก็ชาชาเป็นคนพูดเองเหมือนเขาไม่ค่อยกระตือรือร้นอะ ฝั่งนั้นอะเออเหมือนกับเหมือนปล่อยให้เงียบไปต้องสองวันกว่าจะมาเจอตำรวจหรืออะไรก็ตามใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรด้วยเหตุผลอะไรว่าทำไมถึงไม่อยู่หาเพื่อนจนเช้ากับกู้ภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงนี้บิมก็ไม่เข้าใจเหตุผลพวกเขา
อืมแต่ทีท่าของพี่โบก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะเพราะว่าตามข่าวเนี่ยวันแรกพี่โบคุยกับคุณกติกพอถัดมาอีกวันพี่โบบอกว่าคุณกติกกับพูดไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
เออเขาได้อัปเดตอะไรกับพี่บีมไหมว่าเออมันอาจจะมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะเรื่องข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บีมว่าพี่โบวันนั้นเราคุยกันกับกติกอะพี่โบก็มีพูดเองเขาหวังดีกับโมบอกว่าเอออย่าไปบอกนักข่าวนะว่าไปฉี่ท้ายเรือบอกเพราะว่าเออเดี๋ยวมันจะดูแบบน่าเกลียดหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่โบเขาไปคิดเวนั้นไงฮะไปคิดเวว่าห่วงภาพลักษณ์ของแตงโมก็เลยแบบใช่ไหมเขาไม่ได้มีความตั้งใจให้ไปไปโกหกหรอกครับแต่ว่าวันนั้นที่นั่งอยู่ด้วยกันอ่ะเหมือนบีมได้ยินพี่โบคุยกับกติกว่าแบบเออถ้านักข่าวก็อย่าไปบอกว่าแบบไปฉี่ท้ายเรือเลยบอกว่าแบบไปจับของหรืออะไรก็ได้อ่ะเพราะว่าดูแล้วเดี๋ยวเสียภาพลักษณ์
อ๋อ อืม
เขาคิดอย่างนั้นว่าโมก็เป็นนางเอกด้วยอะไรด้วยแล้วก็วันนั้นกติกขับรถกลับบ้านอยู่ๆที่เขาร้องไห้ฮือขึ้นมาที่บีมเล่าให้หลายๆคนฟังครับอยู่ๆเขาร้องไห้ฮือมาประมาณเจ็ดวิ แบบฮือจริงจังเลยแบบแบบเสียใจหรือว่าเครียดแล้วปล่อยออกมาเรายังจับมือกับภรรยาเราบอกเฮ้ยโหสงสัยเขาเครียดมากเราก็บอกน้องร้องไปเลยติกร้องไปเลยเพราะนี่ไงเดี๋ยวต้องร้องอีกเยอะเราก็บอกเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ก็เงียบครับแล้วเราก็ยังบอกพี่โบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวให้พี่คิดขับไปส่งที่บ้านดีกว่าเพราะดูแล้วเดี๋ยวก็ติกขับไม่ได้เพราะต้องขับรถของโมกลับด้วยใช่ไหมครับวันนั้นเขาก็เราก็บอกเราก็แนะนำให้พี่โบไปส่งพี่โบเลยไปส่ง
อืมตอนที่ร้องหือออกมาเห็นเห็นหยดน้ำตาไหม
ครับ ไม่มีไม่มีน้ำตาครับแต่เหมือนกันเรานึกว่าเครียดภายในใจไงฮะเหมือนคนเราอยากจะระบายออกมามันเครียดอะไรเงี้ยเขาก็มีแบบฮือออกมาแต่ว่าไม่มีน้ำตานะครับ
อืมพี่บีมคะหลังจากที่เรื่องราวเนี่ยมันถูกผุดขึ้นมาอีกครั้งพี่บีมได้คุยกับพี่โบอีกไหมคะ
ไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยกับพี่โบเลยอะเพราะว่าเอ่อพี่โบนี่คือสนิทกันระดับหนึ่งคือทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เป็นคนโทรคุยเล่นกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้อัปเดตข่าวอะไรกันครับทุกคนก็ทำตามหน้าที่แบบว่าเราก็มาพูดเรื่องจริงเพื่อไขข้อสงสัยให้กับคดีนี้ครับ
อืมตลอดสามปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ค่ะมีการข่มขู่หรือมีการคุกคามกดดันอะไรพี่บีมบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับแล้วก็เจอในสังคมพวกเขาก็ยังสวัสดีปกติอะไรอย่างเงี้ยฮะพวกเขาก็ไม่ได้แบบเอ่อ
อืม
มาแอนตี้ผมหรืออะไรฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้พูดใส่ร้ายเขาอะเราก็พูดความจริงอะครับเพราะเราก็อยากรู้ความจริง
อืมที่ผ่านมาเจอใครบ้างคะสามปีที่ผ่านมา
ที่ ได้เจอทั้งเอ่อกติกได้เจอสองครั้งอย่างเงี้ยครับคุณแซมบิมไม่ได้เจอคุณจ๊อบบิมไม่รู้จักอยู่แล้วก็มีเจอคุณปอบ้างผ่านไปผ่านมา
อืมเจอตาม
ตามงานตามงานรถยนต์เพราะเขาก็เป็นนักดริฟต์ด้วยไงครับ
อ๋อค่ะคือก่อนหน้าที่จะมีเหตุของคุณแตงโมเนี่ยรู้จักกับพี่ปออยู่แล้วด้วยไหมคะ
ครับ รู้จักพอประมาณครับระดับหนึ่งครับเคยเล่นเจ็ตสกีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็รู้จักระดับหนึ่ง
แล้ววันนั้นได้คุยอะไรกันเยอะไหมคะวันที่เจอหน้ากัน
วันที่เจอหน้ากันไม่ได้คุยกันเยอะครับทักทายสวัสดีเฉยเหมือนเขาก็ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องเก่าหรืออะไรเงี้ยบางทีมารยาทสังคมเราก็บางทีนะเจออย่างนี้เราจะไปถามเรื่องคดีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับอืม
อืม อืม แต่ตอนในในวันในเหตุการณ์นะคะเขาคุยอะไรกับเราไหมคะณวันนั้นเลย
โอ้ยนะวันนั้นเขาตาโตแล้วก็บอกโมตกเรือโมโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกเรือแล้วตาโตพูดเสียงดังเงี้ยประมาณสามครั้งฮะเราก็ยังคิดกับภรรยาว่าแบบเฮ้ยเขาคงช็อกนะเพราะว่าตาแบบตาโตมากแบบ ตกใจอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
มีแบบเหมือนได้กลิ่นแอลกอฮอล์หรือว่ามีความเมา
อยู่อยู่ในน้ำบิมไม่ได้กลิ่นเลยครับแต่บิมคาดว่ามีแอลกอฮอล์แน่นอน
อืม
ครับมีแอลกอฮอล์แน่นอน
แต่ไม่แน่ใจว่าเมาแอลกอฮอล์หรือเมาสารเสพติดใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบอยู่แล้วครับ
มันแยกออกไหมพี่บีม
มันแยกออกจาก ไม่รู้สิอาจจะแบบตาเบิกโพลงอาจจะตื่นเต้นตกใจก็ได้หรือบางทีเราใช้สารเสพติดประเภทอื่นอย่างที่นิยมกันที่กินเหล้าเยอะๆแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเมาก็อาจจะดมโค้กหรืออะไรเงี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กับพวกเขาใช่ไหมครับแล้วก็ ดูแล้วแต่เขาดูตกใจตาโตมากอะไรเงี้ยเราก็เราก็แบบยังคิดเลยว่าเออช็อกยังสงสารคนบนเรือทุกคนเลยบอกโอ้โคตรซวยเลยมาเที่ยวคือคนขับเรือมันมีแต่ความสุขอะผมไม่เคยเห็นใครหรือตีกันบนเรือเลยอะผมก็เลยงงว่าขับเรือแล้วเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็แปลกมากๆครับ
ถามพี่บีมนิดนึงโค้กนี่คือโคเคนหรือ
โคเคนโคเคนครับโคเคน
โคเคนที่มันเป็นผงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เป็นผงๆ
ใช้หลอด
ใช้หลอดครับ
อ๋อโอเค
อืมอ๋อเดี๋ยวโดนติดตาม จะไปสอนเขาไม่ได้นะ
อ่ะ
มีประเด็นอะไร
มีมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหม
อย่างวันวันนี้มีความกังวลไหมคะที่ต้องมาให้ข้อมูลกับทาง ดี เอส ไอ ว่า
ไม่เลยครับเพราะว่าตื่นแต่ตื่นเช้าครับและที่จอดรถหายากมากเลยครับที่นี่ควรจะเพิ่มที่จอดรถนะครับ
ก่อนก่อนหน้านี้พี่บีมเคยมีการไปให้ข้อมูลหรือว่าให้ปากคำกับทางตำรวจมาบ้าง
ให้กับตำรวจนนทบุรีครับวันนั้นบีมก็ได้ไปให้ปากคำสามชั่วโมงก็เล่าเหมือนกับที่เราเล่าให้ทุกๆคนฟังแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นหลับตาเห็นภาพใดบีมก็เล่าในสิ่งที่บีมเห็นภาพนั้นครับ
สามปีผ่านมาแล้วพี่มีอะไรที่เป็นข้อมูลใหม่ด้วยไหมครับ
อืมข้อมูลใหม่บีมสำหรับที่บีมไปเห็นไม่มีครับแต่ว่านอกจากไปออกรายการต่างๆหรือว่าดูจากอาจารย์ปานเทพหรือทีมที่เสียสละตัวเองมาทำคดีนี้นะครับผมดูแล้วมันก็โอ้มันเป็นมหากาพย์แล้วมันก็มีอีกแง่คิดหนึ่งที่เราควรจะเอ๊ะไม่ใช่ปล่อยคดีให้ปล่อยผ่านแล้วคดีนี้เป็นคดีที่สังคมไทยก็เอ๊ะทั้งประเทศเลยมาสามปีแล้วครับอืม
ทางตัวพี่บีม
สำหรับที่บีมไปเห็นไม่มีครับแต่ว่านอกจากไปออกรายการต่างๆหรือว่าดูจากอาจารย์ปานเทพหรือทีมที่เสียสละตัวเองมาทำคดีนี้นะครับผมดูแล้วมันก็โอ้มันเป็นมหากาพย์แล้วมันก็มีอีกแง่คิดหนึ่งที่เราควรจะเอ๊ะไม่ใช่ปล่อยคดีให้ปล่อยผ่านแล้วคดีนี้เป็นคดีที่สังคมไทยก็เอ๊ะทั้งประเทศเลยมาสามปีแล้วอะครับอืม
ทางตัวพี่บีมเองอยากให้คุณกติกออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้ออกมาเลยเหรอ ก็จริงๆแล้ว
ใช่ค่ะเขาเขา ไม่ออกเลยแต่แต่พี่บีมยังอยากให้เขาออก
ผมว่าคนเราถ้าสมมติแบบอะไรผิดอะไรถูกหรืออะไรที่เป็นเรื่องจริงอะแล้วก็สามารถเคลียร์ตัวเองได้ด้วยเป็นผมผมไม่ยอมนะถ้าสมมติผมไม่ได้ทำถูกไหมแล้วสังคมมาประณามว่าผมทำอะผมก็จะออกมาทำทุกวิถีทางว่ากูไม่ได้ทำจริงๆอะจะให้ไปสาบานที่ไหนก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้มีความกระตือรือร้นอะไรเลยเหมือนไปตามรูปคดีผมก็มันก็ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นไหมเพราะถ้าเพื่อนเราตายอะเอาจริงๆนะครับมันมันควรจะไม่กลับบ้านแล้วมานั่งพูดเรื่องยาเสพติดหรือสารเสพติดก็ตามหรือแอลกอฮอล์เป็นเรื่องรองเรื่องนั้นจับปรับเรื่องเล็กมากเลยแต่คนตายเพื่อนด้วยใช่ไหมฮะมันไม่ควรจะปล่อยไป
อืมณวันนั้นเนี่ยพี่กติกได้บอกรูปร่างลักษณะชุดของคุณแตงโมชัดเจนไหมคะ
วันนั้นกติกไม่ได้บอกบีมเลยครับในคืนเกิดเหตุเป็นวันที่สองครับ
เราได้พยายามถามไหมคะ
มาทุกคนเหมือนกับตกใจกับเรื่องอื่นจนไม่ได้ขอดูรูปจากมือถือกติกหรือว่าไม่ได้ถามกติกไม่ได้บอกว่าแตงโมแต่งตัวยังไง ฮะทุกคนตกใจเรื่องอื่นรีบจะหาหากันอยู่ครับ
อืม อืมแต่ว่าวันรุ่งขึ้นเขาก็บอกใช่ไหมคะว่าใส่ประมาณไหน
ใช่ครับเพราะว่ากู้ภัยทุกคนก็งงครับไม่มีใครรู้ว่าทุกคนใส่ชุดอะไรจนจนวันรุ่งขึ้นอ่ะที่ที่ทักเข้าไปเขาถึงแบบไปส่งหากติกแล้วเป็นแชทที่หลุดออกมาไงครับ
ที่เป็นมาสามปีเห็นท่าทีของคนบนเรือทุกวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณแซนวิสาพัฒน์ที่มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือคนอื่นๆเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นการต่อปากต่อคำเนาะมันเป็นคดีที่แบบทุกคนก็อยากให้จบตัวพวกเขาเองก็อยากให้จบถ้าสมมติมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะมันกวนจิตกวนใจกวนการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะแต่ว่าเขาออกมาเหมือนพูดเหมือนเป็นเล่นเกมซีรีส์ต่อหรือว่ามาเถียงอะไรเงี้ยผมมองแล้วว่ามันตลกอะครับมันแบบมันควรจะเอาความจริงมาคุยกันผิดถูกว่าไปถ้าสื่อผิดเราก็มีสิทธิ์ถูกไหมฮะถ้าสมมติสื่อบิ้วจนฉันเป็นคนร้ายแล้วจริงๆฉันไม่ได้เป็นทุกคนก็มีความต้องรับผิดชอบในคำพูดตัวเองอยู่แล้วผมก็มองว่าพวกเขา ดูไม่กระตือรือร้นอย่างแท้จริงอ่ะเหมือนกับคดีจบแล้วจะมาอะไรฉันอีกวะมันมารื้อคดีใหม่อีกแล้วมันน่าหงุดหงิดใจอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่รู้ความจริงคืออะไรไงถ้ามุดใช่ไหมฮะถ้าเป็นเราเราก็ถ้ามุดเราจบสวยๆโดยที่เราไม่ได้ทำผิดอะต่อให้กี่ครั้งเราก็จะไม่รำคาญเลยอะใช่ไหมฮะอืม
ขอพิกัดที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าพี่โบให้พี่บีมไปเจอจุดไหนและตกจุดไหนกันแน่
ครับ โอเคคุณโบทีเคบอกว่าโมตกตรงพระรามเจ็ดนะครับซึ่งมันไม่ไกลจากบ้านบีมบีมอยู่ตรงสังฮีอยู่แล้วบีมก็เดินทางไปใช้เวลาแค่ประมาณสิบเอ็ดนาทีก็ไปถึงแล้วก็เจอคุณปอคุณปอก็ชี้กลางน้ำว่าโมตกแถวเนี้ยบริเวณเนี้ยแต่เขาชี้เป็นวงกว้างนะครับซึ่งเลยพระรามเจ็ดมาประมาณไม่เกินห้าสิบเมตรเขาบอกบีมตรงนั้นอยู่กลางแม่น้ำอยู่ๆตกไปเราก็วนหาผมแล้วอยู่ตอนนั้นเนี่ยน้ำมันเริ่มขึ้นมันก็ขึ้นทางทิศเหนือไปฝั่งสะพานเจษฎาบดินทร์ท่าน้ำนนท์ผมก็ขี่ไปถึงนั่นเลยครับเพราะว่ากลัวว่าไหลตามน้ำไปหรืออะไรก็ตามนะฮะแล้วคุณโบเนี่ยไม่ได้นัดเจอบีมครับบีมมีโทรถามคุณโบว่าอยู่ไหนเขาก็บอกว่ากำลังไปเพราะว่าคุณโบไม่ได้ถึงที่เกิดเหตุก่อนอาจจะไปถึงท่าอันนี้บีมไม่ทราบแต่ว่าพอคุณโบโทรมาปุ๊บเนี่ยบีมรีบออกเจ็ตสกีฉะนั้นบีมอยู่บนเจ็ตสกีเป็นเวลาหลายชั่วโมงมากๆจนกว่าจะขึ้นฝั่ง เอ็น บี ซี ในตอนตีหนึ่งกว่าเพราะว่าได้เห็นเรือจอดด้วยแล้วโทรหาคุณโบคุณโบบอกอยู่ที่ท่าเรือ เอ็น บี ซี ผมก็เลยผมกับชาชาก็เลยขึ้นฝั่งไปเจอ
พอจะจำสีเรือวันนั้นได้ไหมคะที่จอดอยู่ตรงท่า เอ็น บี ซี
โอ้โหผมจำไม่ได้จริงๆครับมันมืดครับเพราะอันนี้เดี๋ยวพูดผิดไปไม่เหมาะครับ
อือฮึ ค่ะแล้วไอ้ตรงพระรามเจ็ดตรงสะพานจุดที่ว่าอ้างว่าตกอะค่ะกับจุดที่ร่างของคุณแตงโมลอยขึ้นมาเป็นจุดเดียวกันไหม
ครับ คนละจุดเลย
ไกลกันเยอะไหมคะ
ไกลกันบีมว่าสักประมาณสามร้อยเมตรครับ เพราะตรงนั้นเป็นหัวโค้งน้ำอะแบบแปลกมากเหมือนกันที่มาขึ้นตรงนั้น